โอเคผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ gaming ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่อีกแล้วหลังจากหายจากการลงคลิปไปหนึ่งวัน วันนี้ก็มาแล้วมาพร้อมกับกิจกรรมเข้ามาใหม่ล่าสุดนั่นเองซึ่งจะเป็นกิจกรรมอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมแต่ก่อนไปดูก็ฝากน้องๆกันกดไลค์กด sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่ากิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองนะผม ซึ่งวันนี้นะผมพี่ก็บอกเลยว่ากิจกรรมมาในโหมด สุ่มเปอร์เซ็นต์นั่นเองซึ่งพูดคำว่าเปอร์เซ็นต์ก็น้องๆก็น่าจะนึกออกนะผมว่าจะเป็น ตู้ยังไงก็คือ ตู้วงล้อนั่นเองสูงสุด 90% จะลดเยอะขนาดไหนและมีของอะไรบ้างไปไม่พูดพร่ำทำเพลงผมอยู่ที่ขวามือของพี่เลยนี่นะผมกดเข้าไป หรือว่าจะไปกดในหน้ากิจกรรมก็ได้นะผมเข้ามากิจกรรมแล้วก็นี่เลยนะผมก็คือ นักสู้พันข้าวเหนียวนั่นเอง
มันเคลี้ยงควาย
เอาไม่ใช่นะผมคนละข้าวเหนียวกัน อันนั้นหนังสมัยตอนพี่เด็กๆเลยนะนั่นแหละ หมัดเคลี้ยงควาย <laughs> เอาไม่ใช่นะ ก็ สำหรับกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 24 ไปจนถึงวันที่ 7 พฤษภาคมกันเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับหนังที่ใครไม่เคยดูก็ไปหาดูได้นะครับผม นักสู้พันข้าวเหนียวนั่นเองชื่อหนังก็ตามชื่อกิจกรรมเลยไปเรามาสุ่มกันดีกว่าผมไป เฮ้ย 90แต่ 90 นี่คือเฮลั่นเลยนะเสียดายว่ะมาแต่อย่างน้อยก็85 มีอะไรบ้างเรามาดูกันดีกว่าผมของรางวัลทั้งหมดมีอะไรบ้าง 1 skin รถสปอร์ตมาแล้ววะ รถสปอร์ตเป็นสีเขียววะเนี่ย ก็ข้างล่างจะเป็นชุด หลักๆก็ ชุดผู้ชายชุดผู้หญิงแล้วก็รถนั่นเองหลักๆนะ แล้วก็กิจกรรมสามารถ refresh ได้2ครั้งนั่นเอง อันนี้ชุดไม่ซ่อนเกาะอ่ะ อันนี้แว่นสายเขียวเข้ามาวะ หลักๆก็ ชุดนั่นแหละไม่มีอะไรมาก2ชุด แล้วก็ถ้าน้องๆสังเกตเวลาพี่ refresh ไปชุดมันจะไม่หายนะชุดของผู้หญิงและก็ของผู้ชายนั่นเองจะไม่หายนะแต่อันอื่นก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมาพี่ก็ ไม่ค่อย สนใจเท่าไหร่นะผมสำหรับชุดหรือว่าของต่างๆแต่ว่า skin สัตว์เลี้ยงได้อยู่นะ skin สัตว์เลี้ยงสีเขียว พี่มีสัตว์เลี้ยงแล้วยังเอ่ยไปดูก่อนแป๊บนึง เลื่อนลงไป ปึ๊บอันนี้ไง สัตว์เลี้ยงมีแล้ว skin นะ skin ยังไม่มีนะครับผมเพราะว่ามันน่าจะเข้ามา น่าจะเพิ่งเข้ามาแหละไป ก็ซื้อให้น้องๆดูแล้วกันนะผม ไป14เพชร จัดไปครับผมนี่ พอเราซื้อปุ๊บมันก็จะ refresh กิจกรรมใหม่นะผมก็ให้เราสุ่มใหม่นั่นเอง สุ่มจนว่า ครบ เอาง่ายๆเลยคือน้องซื้อสิ่งหนึ่งมันก็ให้น้องสุ่มใหม่ทีหนึ่งเข้าใจปะ สุ่มทีหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ซื้อชิ้นหนึ่งแล้วก็กดสุ่มใหม่ทีหนึ่งก็ประมาณนี้
Okay.
สุ่มกันไปจนเรื่อยๆมันเสียดายมันไม่มี1เพชรให้แต่ว่ามันลดสูงสุด 90% ว่าแต่พี่ลืมรีวิวชุดผู้ชายให้น้องๆเลยมา เรามาดูชุด นักสู้พันข้าวเหนียวกันดีกว่าผมว่าแยกทั้งหมดได้5ชิ้นจะมีอะไรบ้าง และชิ้นแรกของเราก็เหมือนเคยนะผมไม่มีอะไรมากนอกไปซะจากเสื้อนั่นเองทางด้านของเสื้อ มีเอฟเฟกต์ให้ระหว่างแขนนั่นเองแขนซ้ายแขนขวาข้างหลังน่าจะไม่มีนะผมข้างหน้าก็ไม่มีเหมือนกัน ซ่อนเกาะให้ และต่อมาคือกางเกงนั่นเองกางเกงเขาไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะ มันเป็นชุดสีม่วงเหรอ สีม่วงมันน่าจะมีเอฟเฟกต์ป่ะ ต่อมาคือรองเท้านั่นเองรองเท้าก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะ เฮ้ย โอเคเนาะ ที่เด่นชัดเลยก็คือ หมวกนั่นเองหรือว่าส่วนหัวนั่นเองส่วนหัวทรงผม ได้อยู่นะผม เอาไปใส่กับชุดอื่นอ่ะ ก็ได้อยู่ เอฟเฟกต์ก็มีที่แขนอยู่อย่างเดียวแล้วผมส่วนตรงอื่นไม่มีนะ มีแต่แขนสองข้างอ่ะ เพราะว่ามันนักสู้พันข้าวเหนียวไง ไม่ใช่ มาแล้วผมแล้วก็ชุดถัดมาคือชุดผู้หญิงนั่นเองชุดผู้หญิงก็สามารถแยกได้4ชิ้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะผมชิ้นแรก เสื้อนั่นเองทางด้านของเสื้อ เอฟเฟกต์ที่แขนเหมือนกัน เฮ้ย และมีรอยสักด้วยนะผมระหว่างหัวไหล่ แล้วก็ หน้าอก ที่พุง ข้างขวาน่าจะไม่มีนะ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะผม จะสัก2ที่เท่านั้น3ที่ ไหล่ อกพุงนั่นเอง ส่วนทางด้านเอฟเฟกต์ก็จะเป็นที่แขนนั่นเอง แขนซ้ายแขนขวา2แขน ต่อมาคือกางเกงโอ้ยกางเกงได้อยู่แล้วผมสำหรับชุดผู้หญิง ซึ่ง พี่ไม่ค่อยรู้แฟชั่นผู้หญิงเท่าไหร่แต่ว่าพี่ว่ากางเกงก็ได้อยู่นะผมต่อมาคือรองเท้า รองเท้าก็เป็นรองเท้าธรรมดานั่นเองไม่มีอะไรมากต่อมาคือ ทางด้านของหัวนั่นเองหัวก็จะเป็นทรงผม ผมสั้นหน่อย ผมสั้นไม่ค่อยเท่าไหร่นะ มันดูแบบคล้ายๆโจรสลัดอะ คล้ายๆโจรสลัดเลย
What the fuck?
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับชุดผู้หญิง รอยสักได้ กางเกงได้ สวยอยู่นะเฮ้ย รอยสักอ่ะพี่ชอบ กางเกงก็ชอบ แต่อีกรองเท้าอะไรแบบนั้นอะก็หาอันอื่น หรือว่าชุดอื่นเข้ามาแต่งเพิ่มก็น่าจะลงตัวแล้วนะ แต่ว่ากางเกงก็ได้อยู่นะของผู้หญิงอะพี่ย้ำเลยกางเกงอะกางเกงตอบโจทย์มากเลยสำหรับชุดผู้หญิง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับกิจกรรม นักสู้พันข้าวเหนียวหรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือ ตู้สุ่มเปอร์เซ็นต์นั่นเองสำหรับน้องคนไหนสุ่มไปแล้วได้กี่เปอร์เซ็นต์ ซื้ออะไรกันไปบ้าง ก็คอมเมนต์บอกพี่ไว้ได้นะผมแบ่งปันประสบการณ์กันว่าหมดไปกี่เพชรและได้อะไรมาบ้างก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วย โอเคสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ไปละบ๊ายบาย